กราบสวัสดีครับ PP FOODstory นะครับ ตลาดบ้านฟ้าเลอมาร์เช่นะครับ วันนี้มาสายหวานอีกแล้วนะครับ สายหวานปนปนสายดุดันนะครับวันนี้ โอ้โหโรตีมะตะบะโรตีอะไรนะ โรตีคมแฝก คมแฝกนี่ต้องเตรียมเคลียร์กระทะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทอดได้ กระทะละแผ่น
กระทะละแผ่นใช่ไหมครับ
ทอดคมแฝกก็ไม่ต้องทอดอะไรเลย
คมแฝกนี่ใช้แป้งอะไร
เป็นแป้งของเขาเฉพาะเลยจ้ะ
อ๋อมัน
มันเป็นแป้งเฉพาะตัว
เฉพาะเป็นกล่องเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากคมแฝกเลย
นี่นะ
ติดแบบ
จุดเตาก่อนเลยนะครับ
ติดไปแล้วมั้ง
แม่ค้าแป๊กแล้ว ปรับอุณหภูมินะความร้อน นาทีระทึกใจนะครับคมแฝกนะ
มันทำยาก
ทำยากไหม
ทำยาก
มันต้องบางหรือเปล่า
ถ้า ถ้าม้วนพลาดก็คือพลาดเลย
มันกรอบใช่ไหม
ใช่
ไหม
ถ้าจังหวะและเวลาไม่ได้นี่คือเราก็ม้วนไม่ได้เลย
มีจังหวะและเวลาด้วย
ใช่ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
วันหนึ่งพลาดกี่ครั้งเนี่ย
หมายถึงว่าเฉพาะคมแฝกหรือว่ายังไง
คนเนี่ยคมแฝกเนี่ย
คมแฝกก็ประมาณสามสิบลูกอะ
อ๋อสามสิบลูกทำพลาดกี่ลูกอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้วจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลาดแล้วนะ
แต่ก่อนพลาดบ่อย
โอ้แผ่นใหญ่อย่างนี้เลยทุกคน นี่ค่อนกระทะเลยนะครับเนี่ย
ตัดขอบด้วย
อ๋อทำไมต้องตัดขอบอ่ะ
เพราะว่าตรงขอบเรารีดให้บางยาก
อ๋อ
มันจะหนาพอพอ พอเวลาเราทอดมันจะกรอบแค่ตรงกลาง แล้วข้างๆมันจะแบบ นิ่มๆอ่ะมันมันมันกรอบไม่ทั่วแผ่น
ไม่ง่ายนะ แล้วไปทำอะไรอันเนี้ย
เอาไปให้ปลากิน
เอาไปให้ปลา
ปลา
อืมโอ้นี่ใส่ถุงนี้แสดงว่าได้เยอะแล้วนะเนี่ย
จ้ะ ให้ปลา
มีหน้าอะไรมั้งครับ
มีเนยนมกับเนยนมช็อกโกแลตจ้ะ
เนยนมกับเนยนมช็อกโกแลต ก็คือเนยนมแล้วเป็นช็อกโกแลตก็เติมช็อกโกแลตเข้ามา เท่าไหร่นะราคา
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท ผมว่าแม่ค้าชอบทำแบบปกติมากกว่า คมแฝกนี่ก็คือว่าเป็นในนี่ใช่ไหมเป็นการดึงดูดลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าให้เลือกอย่างงู้นเร็วกว่านะ
ใช่ค่ะอันนี้ใช้เวลานาน
เพราะว่าอันเนี้ย
มาก
อันหนึ่งอ่ะมันใช้เตาหนึ่งเลย
ใช่
แผ่นหนึ่งอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
ต้องทำแค่เขาคนเดียว ใช้เวลานานด้วย ได้
ไม่งั้นมันก็จะไม่ดึงดูดลูกค้าใช่ป่ะเราต้องทำ
ใช่งั้นมันก็จะหมด
หรือว่าเขาเรียกโรตียักษ์อันเหมือนกันไหม
ก็น่าจะเหมือนกันแหละพี่มันอยู่ที่คนเรียก
คือเราต้องไล่ไล่ความชื้นของแป้งให้มันกรอบอะครับเพื่อที่ว่าแป้งจะได้กรอบนานครับ
อ๋อไล่ความชื้นด้วย
ไฟต้องทอดค่อยๆไฟอ่อนๆครับ
อ๋อตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆเรียงเรียง
ตะล่อมตะล่อมครับ ใช่ครับ แล้วไฮไลท์ของเขาคือช่วงที่พับอะครับยากที่สุด
ถ้า ขายอย่างนี้อย่างเดียวสี่สิบบาทนี่ไม่รอดนะ
ใช่ครับไม่ทันต้องใช้เวลาเยอะครับ
ใช่
ใช้เวลาเยอะ
บางคนใช่ครับ คือเราก็ขายหลายอย่างเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ
ก็ก็อย่าสั่งเยอะเลยนะคมแฝกทำยาก
ครับ <chuckles>
<laughs> ครับ เนอะโอ้สั่งตามปกติดีกว่านะ นานๆมาเอาทีนะคมแฝกเพราะว่า
ใช่เราถึงต้องทำตั้งเอาไว้เลยพี่เพราะว่าถ้าเรามาทำ
อ๋อ อ๋อทำรอ อย่างงี้เราเปิดร้านเราทำคมแฝกรอไว้เลย
ลูกค้าคนต่อคน ใช่ใช่ สิบกล่องสิบห้ากล่องเราทำตั้ง
อ๋อนี่ใช้ไม้ไว้ทำอะไรไว้ม้วนป่ะ
ไม้ไม้ม้วนก่อน
อ๋อ
สภาพก็จะแบบอ๋อมีช็อกโกแลตด้วยนี่ลืม
แม่ค้าลืมลืม
ไปว่าโรยช็อกโกแลตด้วย
อ๋อนี่ช็อกเนยนมช็อกโกแลต
รอแป๊บ
เกินห้านาทีแล้วนะครับ อันหนึ่ง
นานใช้เวลานานมาก ถ้าเราไล่ความชื้นไม่หมดม้วนมันก็จะแบบเนี่ย
อ๋อ
มันมันมันไม่มันไม่
มันมันมันจะไม่เป็นกลวยใช่ไหม
มันไม่กรอบ ใช่ มันดิ้นได้ ต้องไล่ให้หมด
เอาเรื่องกันนะ เล่นเอาเหนื่อย
ช้าไปก็ม้วนไม่ได้ มันต้อง ต้องจับจังหวะ
ขายอันละร้อยไปเลย โอ้ยค่อยๆค่อยๆ โอ้ทุกคนเวลาม้วนนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ นี่ค่อยๆแบบ อือหือ เคยแตกโบ๊ะไหม
มีบ้างจ้ะแรกๆหลังเราประสบการณ์เราเยอะแล้ว
ประสบการณ์เยอะเลยนะ ไม่ไม่ ไม่มีพลาดเลยใช่ไหม
ไม่มีพลาดเลยหลังๆทีแรกก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เราไม่เคยทำแล้วเราเราเพิ่งจะแบบ
อ๋อ
คิดค้นขึ้นมาแล้วเราก็มาลองทำก็
นี่
เอาเรื่องอยู่
เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงกรรมวิธีในการห่อต่อ กระดาษนี่ก็สวยจังเลยนะ สั่งซื้อยังกระดาษแบบนี้ ครับ
จ้ะ ตอน
โอ้มีนี่ด้วยนะ มีติดแรปติดอะไรด้วยนะครับทุกคน กว่าจะได้หนึ่งอัน สิบนาที
แบบ ตัวฝอยทองทั้งหมด
นี่ก็เป็นโรตีฝอยทองครับ
นี่โรตีฝอยทอง ไม่ค่อยเห็นร้านไหนทำแบบนี้เนาะ
จ้าร้านเรามันมีหลายไส้มาก
เราทอดหนัง
อันนู้นก็คือข้าวโพดอันนี้ฝอยทอง
จ้า
ลูกค้าสั่งอะไรมากสุดครับเนี่ย
มากสุดก็น่าจะเป็นมัตตบะ
อ๋อมัตตบะนะฮะ
ตัวไปเขาก็ใส่
อย่างนี้ขายไงครับ
อันนี้สี่สิบบาทจ้ะ
ผมมีราคาเท่าไหร่เห็นสี่สิบหมดเลย
สี่สิบส่วนมากพวกใส่ไส้จะสี่สิบจ้ะแล้วก็มัตตบะเนื้อไก่ห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อมัตตบะเนื้อไก่ห้าสิบบาทนะฮะ
เอาโรตีแผ่นนึง
นู่น แม่ค้า แม่ค้าด้วยกันสั่งกันเอง โอ้ทำไม่ทันลูกค้าเลยลูกค้า สั่งจองเขาสั่งแล้วเขาก็เดินไปซื้ออย่างอื่นก่อนใช่ไหมครับ
กล้วยหอมแผ่น
โอ้ยแป้งอย่างนี้นะทุกคน ทุกคนทุกคนนี่ กลับไปนี่นะ โกรธใครมาไหม <laughs> สงสารมามีจังลาลาไม่ช่วยเลย
อันนี้ก็จะเป็นใส่ไข่ ก็ใส่ไข่ด้วยก็หนานุ่มด้วย
แค่นี้แผ่นเท่าไหร่
อันนี้ที่ห้าจ้ะใส่ไข่
ยี่สิบห้าบาท โรยนมน้ำตาลด้วยเนาะ ผมสังเกตอะไรมือแม่ค้าอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู เก่งอะอายอ่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อ่านี่ทุกคน โอ้โห ยังไงมันงอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราทำโรตีป่ะ
ไม่น่าใช่หนูว่าหนูมั้นนิ้วงอนมาตั้ง
โอ ย ไม่ได้เป็นลิเกมาก่อนนะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
<laughs> โอ้นิ้วงอนมากนะ กล้วยหอมมีชีสด้วยนะ
ใช่จ้ะ
ใส่เปลือกด้วยป่ะ
ไม่ใส่จ้ะเราไม่เถียงลูกค้า
อ๋อไม่ใส่ นี่นะวิธีเจออีกแล้ว หั่นไปในเปลือกเลย อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบบาท อ๋อกล้วยลูกหนึ่งเลยนะ
อ่า
ขายดีแค่ไหนทุกคนดูแล้วกันนะครับช็อตยาวๆไม่หยุดเลย วันนี้เราต้องปรับไฟตลอดเวลาเลยใช่ไหม
จ้ะ อันนี้คนก็สาวส่วนมากวัยรุ่นจะชอบ
โอ้โหชีสทะลัก เทนมนุ่นต่อนะครับ
อะไรนะ หางแถวนู่นนะทะลุกำแพงไปเลยพี่
ปกติหางแถวทะลุกำแพงเลย โอ้โห
วันนี้ฝนตกลูกค้าก็เลย
วันนี้ฝนตก
ติดฝนอยู่
ตรงนี้เป็นที่ประจำเลยป่ะครับเนี่ย เป็นที่ประจำหรือยังตรงเนี้ย
ยังครับผมยังไม่เอาที่ประจำผม แต่ว่าอยู่
อยู่โซน
อยู่โซนนี้แหละครับ
อ่าโซนเนี้ยก็มีร้านเดียวนะ
ใช่ครับ
หาได้เลย
ใช่ครับ ครับผม
ขายวันไหนนะ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์
ครับ
เสาร์
ชื่อชื่อร้านโรตีลาลาครับ
โรตีลาลา
ครับ
นะ ไม่ใช่ลาล่านะลาลา
ลาลา
<laughs> ลาลาชื่อใครอ่ะ
ลาลาลานี่แปลเป็นไทยแปลว่าพี่ชายครับ
อ๋อแปลว่าพี่ชายอ๋อ
ใช่ครับ เป็นผมผมเป็นลูกครึ่งปากีครับ
อ๋อลูกครึ่งปากีนะ
ก็ก็ลาลาแปลว่าพี่ชายก็เลยตั้งชื่อว่าโรตีพี่ชายครับ
อ๋ออ่า ผลตอบรับดีเนาะ
ตอบรับดีมากครับ
ดีเพราะอะไรอร่อย
อร่อยแล้วร้านเราทำดูสะอาดสะอ้านด้วยครับ
เออใช่ใช่สะอาดเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำเป็นสแตนเลสหมดเลยครับ
เอ่อการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็
ครับ
เข้าของเครื่องใช้เนี่ย
ครับ
อันที่จริงเนี่ยนะ
ครับ
มุสลิมเนี่ยสะอาดอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> เรื่องเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นกฎของศาสนาด้วยนะความสะอาดเนี่ยนะใช่ไหมเออ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี่นะ
ครับตอนนี้เราก็จะตบให้มันฟูครับ
นะ
อ๋อตบให้ฟู
ตบแล้วแป้งจะฟูแล้วจะนิ่มครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็จะทำไส้ chicken barbecue
chicken barbecue ไก่ อันนี้ อืม
ใช่เราก็ทำเอง
แล้วนี้ทำขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ชิ้นละสามห้าจ้ะ
ชิ้นละสามห้าเองเหรอ
จ้า แล้ว
อ๋อนั่นไก่เราผัดมาก่อนใช่ไหมฮะ
จ้ะ แล้วทอดไก่ทำไมไม่ เอาตรง
โอ้นี่ช้อนอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
จ้า
คือสามห้าเหรอเนี่ย
ใช่
ไก่ล่อไปเป็นขีดแล้วนะ
ใช่
เราให้แบบ
ไม่พออีก <laughs> โอ้โห
จุกไปเลย อะไรที่สอง
นี่นะ อะไรต่อนั่นน่ะ
ชีส
ชีสอีก
นี่ครับเราก็จะเอาชีสโรยหน้าครับ
อ๋อชีสโรยหน้า burn ไหม
ไม่ไม่ได้ burn ไม่ได้ burn
อ๋อขูดโรยอย่างนี้เลย
มันก็หอมเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วจ้ะ
กดโรยเลยครับแล้วเราก็พักเพราะว่ามันมีความร้อนอยู่ในแป้งอยู่แล้ว
อ๋อแป้งยังไม่เย็น
ใช่
ร้านของเขาไม่หน่อย
มายองเนสต่ออีก
ครับ
อ้าวอันมะเขือเทศ ครับโอ้โห อันนี้คือสามห้าบาท
ใช่
สุดท้ายนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับรวยเหมือนพ่อค้าแม่ค้าและก็รวยเหมือนลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนร้านนี้เลยนะครับคลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ PP FOODstory จะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอนะครับผมขอบคุณครับลาลาขอบคุณครับมามิอะไรมามิใช่ไหม
ครับผม
อ่านะ ก็คือพี่ชายและน้องสาวนะครับ รวยๆเฮงๆครับผมสวัสดีครับ